เปลี่ยนโลกได้ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ความเชื่อ ต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณเห็นในตัวเองด้วย
ใครกันกำหนดชีวิต ใครกันเป็นผู้ดำเนินชีวิต ตัวเราเองไม่ใช่เหรอ ทำไมเราต้องรู้จักตัวเอง มันสำคัญยังไง สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะถ้าเรารู้จักตัวเอง เราจะเป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตของเรา ไม่ใช่โลกมาบอกว่าเราต้องเป็นแบบนั้น เราต้องเป็นแบบนี้ มนุษย์เรามีความสามารถติดตัว มีของขวัญพิเศษติดตัวกันมาทุกคนค่ะแต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะที่จะเจอของขวัญนั้น ของขวัญนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราตามหามัน เราต้องรู้ก่อนว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะมาทำอะไร วิธีการที่เราจะรู้ได้คือการลงมือทดลองค่ะ ทำกิจกรรมให้เยอะที่สุดค่ะ ระหว่างที่ทำกิจกรรมเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เราชอบ อะไรที่เราทำได้ดี อย่าไปฟังเสียงข้างนอกมากกว่าเสียงข้างในตัวเอง เพราะบางครั้งค่ะ เราอาจจะถูกบอกว่า ศิลปะเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร เก่งกีฬาเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร นู่นเธอต้องไปเรียนวิชาบังคับนู่น ทำวิชาบังคับให้ได้ดี ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะ เกิดมาที่จะมาเก่งเลข เก่งภาษาอังกฤษ เราเคยเห็นใช่ไหมคะ นักวาดรูปศิลปินระดับโลกที่สามารถสร้างเงินให้กับชีวิตมากมาย ประสบความสำเร็จในชีวิต เพียงเพราะเขาเจอทักษะที่เกิดมาเพื่อที่จะทำของเขาเอง สิ่งสำคัญเลยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราทำอะไรได้ในทุกกิจกรรมในโรงเรียน เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกสนุกกับมัน เราตื่นเต้นที่จะได้ทำมัน เราไม่เบื่อที่จะได้ทำมัน ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็อยากที่จะทำมัน อันนั้นนะคะเป็นทักษะเบื้องต้น เป็นสิ่งเบื้องต้นที่จะทำให้เรารู้ว่านี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่เราจะเติบโตต่อไปได้ คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะการจัดการ ในขณะที่คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะของการใช้ภาษาคนบางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับศักยภาพของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ บางคนกล้ามเนื้อมัดเล็ก ก็จะเหมาะกับการเล่นเปียโน การเล่นดนตรี มีทักษะมากมายที่ซ่อนอยู่ในตัวเราค่ะ คำถามที่สำคัญคือ แล้วเราจะทำยังไง เราถึงจะตามหามันเจอ ทำยังไงเมื่อเราเจอมันแล้ว เราจะพัฒนามันให้กลายเป็นอาชีพแห่งชีวิต ให้กลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถมีความสุขทุกวันในการลืมตาขึ้นมา เพื่อจะได้ทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะ หลายคนชอบพูดว่าไม่เป็นไรหรอกอนาคต ฉันอยู่กับปัจจุบัน เวลาเอาเข้าจริงๆ เมื่อเราไม่ได้วางแผนอนาคต ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ คือที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราล่อแร่เลย เพราะว่าเราไม่มีความชัดเจนว่าเรากำลังจะเดินไปไหน ไปเพื่ออะไร เชื่อไหมคะว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดเคยทำแบบทดสอบครั้งหนึ่ง เอาเด็กมานะคะ แล้วก็ถามเด็กๆว่าใครมีเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตแล้วบ้าง มีเด็ก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอบว่าไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ในขณะที่มีเด็กอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามีเป้าหมาย อาจารย์ถามต่อว่ามีเป้าหมายแล้วเขียนไว้หรือเปล่า เด็กบอกว่าไม่คิดไว้ในหัวเฉยๆ ในขณะที่มีเด็กเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มีเป้าหมายชัด แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ รู้ไหมคะว่าการทดสอบนี้ใช้เวลาติดตามเด็กกลุ่มนี้ยาวนานถึง สิบ ปี ผลที่ได้คือ เด็กกลุ่มแรกที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตของตัวเอง มีฐานเงินเดือนอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยของเด็กที่จบมาแบบเดียวกัน ในขณะที่เด็กกลุ่มที่สองที่มีเป้าหมายแต่ไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร มีฐานเงินเดือนมากกว่ากลุ่มแรกเท่าตัวหนึ่ง ไปดูกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่เขียนเป้าหมายชัด มีเป้าหมายชัดไม่พอแต่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ฐานเงินเดือนของเขามากกว่ากลุ่มแรกถึง สิบ เท่าตัว สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคือ เราสามารถกำหนดเป้าในอนาคตของเราไว้ แล้วทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้เราไปถึงเป้านั้นได้สำคัญคือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะเอาอะไรกับชีวิตของเรา ครูอยากให้เด็กๆจินตนาการค่ะ ว่านับตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าหนูจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ลองบวกไปอีก สิบ ปีค่ะ ว่า สิบ ปีข้างหน้าหนูจะอยู่ตรงไหน ต่อไปอีก สิบ ปีข้างหน้าชีวิตของหนูจะเป็นยังไง เลือกเลยค่ะ เห็นให้ชัดว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากให้คนรอบข้างของเรามีความสุขจากการเป็นเราในแบบที่ดีที่สุด ในแบบที่เราเป็นผู้กำหนดยังไง เมื่อหนูชัดในสิ่งที่หนูต้องการ เดี๋ยวหนูก็จะเห็นวิธีการในการพาตัวเราจากจุดที่เราอยู่ไปสู่จุดที่เราต้องการได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ลองนึกถึงเรือที่ไม่มีหางเสือสิคะ มันก็จะสะบัดไปตามทางของกระแสน้ำมันจะพาไหลไปตรงไหน มันก็ไปทางนั้น โชคดีก็ไปอยู่ที่ที่ดี โชคไม่ดีไปติดที่ไม่ดี เราก็จะกลายเป็นคนที่อยู่บนฐานของชะตากรรม วันนี้ค่ะ ครูอยากให้เด็กๆชัดเจนกับชีวิตตัวเอง บอกตัวเองเลยว่า ฉันอยากเห็นชีวิตของฉันเป็นแบบไหน ตั้งเป้าไว้ แล้วทำความเพียรของเราให้ถึงพร้อมค่ะ อย่าให้มีความอยากเหนือความเพียรเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครมีความอยากเหนือความเพียรครูเรียกว่าเพ้อและพังนะคะ แต่ถ้าเรามีความเพียรเราตั้งไว้ให้ความเพียรของเราเนี่ยอยู่เหนือความอยาก คุณจะตั้งเป้าอะไรก็ได้ในโลกค่ะ เพราะความเพียรจะควบคุมพาให้คุณไปถึงเป้าของคุณได้อย่างสวยงามค่ะ ในวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ disruption หรือไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติอะไรก็ตาม แต่หลายคนเหลือเกินค่ะ ทราบไหมคะว่าในชีวิตจริงของมนุษย์เราทุกยุคทุกสมัยมีเหตุการณ์ท้าทายคนทุกรุ่นเสมอ แต่ในทุกรุ่นนั้นจะมีคนที่ประสบความสำเร็จซ่อนตัวอยู่ อะไรเหรอคะที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จความคิดนั่นเองค่ะ ความคิดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรอดสิ ความคิดที่เห็นโอกาส อย่างเช่นในยุคของเรานะคะ โอเค เราอาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ อาจจะเห็นว่ามีภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้น แต่เราต้องไม่ลืมนะคะว่าเรามีโอกาสมากมายกว่าคนยุคก่อนมากมาย เช่นกัน เช่น เรามีออนไลน์ คุณอยากจะเรียนรู้อะไร คุณสามารถ search เข้าไป คุณก็สามารถเรียนรู้อะไรต่างๆ นานาในนั้นมากมายได้ โดยที่ไม่ต้องไปโรงเรียนเลยยังได้ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยากจะเปิดร้าน คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมี Product ก็ได้ ขอแค่มีไอเดีย เป็นแค่ตัวกลางอ่ะอย่างบังฮาซันใช่ไหมคะ เราก็เห็นอยู่ว่าบังไม่ได้มี Product หรือสินค้าของบังเอง แต่บังใช้เทคโนโลยีเป็น แล้วก็ใช้ทักษะที่ตัวเองมีก็คือทักษะการขาย หรือทักษะการพูด เป็นตัวกลางผสานระหว่างคนขายแล้วก็คนซื้อ ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ เราสามารถตั้งร้านได้โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านเลย นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นในยุคนี้ ซึ่งนี่คือความต่างค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าคนคนนั้นเก่งกว่า ไม่ใช่คนคนนั้นรวยกว่า มาจากชาติตระกูลที่สูงกว่า แต่สิ่งที่มันทำให้คนต่างกันคือ คนคนนั้นจะมีสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และที่สำคัญไม่ใช่พรสวรรค์ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้ตอนนี้เลย นั่นก็คือการเรียนรู้ค่ะ ฝึกฝนให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆ ทันสมัยรวดเร็ว และที่สำคัญคือเป็นนักสู้ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าคนคนนี้จะพาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ นี่คือคุณลักษณะที่ทำให้คนทุกยุคทุกสมัยฝ่าทุกวิกฤตได้ วันนี้ครูอยากให้เด็กๆ เห็นวิกฤตนี้เปลี่ยนเป็นโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ทักษะอะไรที่เป็นทักษะจำเป็นในอนาคตของเรานะคะ สิ่งหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยว เอ ไอ มันจะเข้ามาใช่ไหมคะ เจ็ดทักษะที่ Harvard Business Review ได้บอกไว้ว่าไม่มีวันที่ เอ ไอ จะมาทดแทนมนุษย์ได้ คืออะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง ทักษะด้านการสื่อสารค่ะ เราสามารถพูดได้สื่อสารได้ เป็นลักษณะที่ลึกซึ้งที่ Siri ก็ทำให้เราไม่ได้นะคะ สอง ทักษะในการสร้างสรรค์เนื้อหา หรือการผลิตคอนเทนต์ สาม ทักษะในด้านเข้าใจ context หรือบริบทรอบข้างเห็นไหมถ้าเราบอกว่ายิ้ม เอ ไอ ก็ต้องแปลว่ายิ้ม แต่เราเห็นว่ายิ้มแบบไหน มนุษย์สามารถเห็นได้ว่ายิ้มอันนี้คือยิ้มเยาะ ยิ้มเย้ย หรือยิ้มต้อนรับ นี่คือการเข้าใจที่มนุษย์สามารถสื่อสารได้แล้ว เอ ไอ ทำไม่ได้ ตัวต่อมาค่ะ สิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ก็คือเรื่องของความสามารถด้านอารมณ์ การเข้าใจอารมณ์ของคน ห้า ค่ะ คือความสามารถด้านการสอนการถ่ายทอด ข้อที่หกนะคะ คือความสามารถในการสร้างมิตร สร้าง connections นะคะ อันนี้มนุษย์ทำได้นะคะ เอ ไอ ทำไม่ได้ และข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของจริยธรรมนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เหมือนจะอยู่ใกล้ตัวเราแต่หลายคนละเลย แล้วทำให้เราขาดทักษะที่เป็นทักษะที่มนุษย์เท่านั้น ไม่สามารถถูกแทนได้ด้วย เอ ไอ อีกอันหนึ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนรับรู้ไว้คือการเปิดใจเข้าสู่เทคโนโลยีค่ะ ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเติบโตแค่ไหน เราคือคนที่อยู่เบื้องหลังการกด enter ค่ะ เราจะต้องรู้จักตัวของเราเอง และก็รู้จักเทคโนโลยีที่มันเข้ามา เพราะถ้าเราเปิดใจเราก็จะสามารถใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของเราได้ มนุษย์ทุกคนพึงควรมี สาม ทักษะนี้ ครูจะบอกนักเรียนของครูตลอดนะคะว่า สาม สิ่งนี้ถ้าคุณมีชีวิตยังไงก็เจริญเติบโตแน่นอน หนึ่ง ทักษะที่เรียกว่าทักษะติดตัว สอง ต่อเติม สาม เติบโต ใช้ยังไงคะทักษะติดตัวก็คือสมมุติว่าครูง้อเป็นครูสอนการแสดงใช่ไหมคะครูง้อก็ต้องมีทักษะด้านการแสดงที่ต้องติดตัว ทักษะด้านการสอนเพราะครูเป็นครูถูกไหมคะสองสิ่งนี้เรียกว่าทักษะที่ติดตัวเรา อันต่อมาเขาเรียกว่าทักษะต่อเติม แปลว่าในอาชีพเดียวกัน คนบางคนอาจจะมีสิ่งนี้หรือไม่มีก็ได้ แต่เราเลือกที่จะฝึกเพิ่มให้มีในตัวของเรา เช่น ครูเงาะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเพิ่ม ทำยังไงนะที่นักเรียนของเราจะก้าวข้ามความกลัวได้ ไม่ใช่แค่เล่นละครได้ท่องบทได้อย่างเดียว แต่ทำให้เขากล้าและมั่นใจในตัวเองขึ้น พอเรามีทักษะที่มันต่อเติมเข้ามา คนก็อยากจะเข้ามาใช้บริการหรือทำงานร่วมกับเรา เพราะเราสามารถแก้โจทย์ในชีวิตของเขาได้ และตัวสุดท้ายค่ะ เรียกว่าทักษะเติบโต เมื่อเรามีติดตัวแล้วเราต่อเติมแล้ว เราต้องเพิ่มทักษะที่ทำให้ชีวิตเติบโต อะไรบ้างที่เป็นทักษะที่ทำให้ชีวิตเราเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสอน การถ่ายทอด เพราะวันนี้เราเห็นเลยค่ะว่าคนเก่งๆหลายคน เขาก็สามารถสอนออนไลน์ เอาสิ่งที่เขารู้เขาเป็นกระจายประโยชน์ไปให้กับผู้คนได้ ไม่เพียงแค่เจอกันตรงหน้า แต่สามารถกระจายไปในลักษณะของออนไลน์ ก็ทำให้ชีวิตของเขามีโอกาสมากขึ้น หรืออาจจะเป็นทักษะในเรื่องของการตลาด ทักษะในเรื่องของการลงทุน การพาธุรกิจเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ โอ้โห อีกมากมายเลยนะคะ ทุกทักษะเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเราไม่เพียงแค่มั่นคงธรรมดา แต่มันเป็นมั่นคงที่ยั่งยืนค่ะ มีคำถามที่ว่าแล้วเทรนด์อาชีพในอนาคตควรจะเป็นอาชีพอะไร คำตอบของครูง่ายมากเลยค่ะ อาชีพอะไรก็ได้ที่ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับคนได้ เพราะอะไรคะ พอเราไปพูดคำว่าเทรนด์ปุ๊บคนส่วนใหญ่ก็จะบอกโอ้โหเดี๋ยวเทคโนโลยีจะมา เราก็แห่กันไปเรียนเทคโนโลยี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ได้แปลว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่เราสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เรารักได้ เช่น ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณทำฟาร์ม คุณอาจจะทำ smart farm ที่สามารถส่งของสินค้าของคุณทั้งภายในประเทศและนอกประเทศได้ผ่านเทคโนโลยีที่คุณศึกษามันมาอย่างดี หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นครู คุณรู้จักวิธีการใช้เทคโนโลยีอะไร เพื่อที่ทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น เข้าถึงเด็กได้จำนวนมากขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คำตอบเดียวของคนที่จะสามารถสร้างชีวิต สร้างอาชีพในอนาคตได้ คือการที่คนคนนั้นเฝ้าหาสองอย่างค่ะ เฝ้าหาอย่างที่หนึ่งคือ ฉันมีศักยภาพอะไรในตัวฉัน อะไรที่ฉันมีฉันเป็นฉันสามารถ อะไรที่ฉันชอบฉันถนัดฉันรัก เขาต้องหาตัวนี้ให้เจอ แล้วคำตอบต่อไปคือเอาสิ่งนี้ไปตอบคำถามข้อต่อมาคือว่าสิ่งที่ฉันมีฉันเป็นฉันสามารถนี้เอาไปช่วยอะไรใครได้บ้าง เพราะถ้าเกิดฉันมีความสามารถในการร้องเพลงแต่เราร้องอยู่ในบ้าน ก็ไม่สามารถเป็นอาชีพได้ถูกไหมคะ เสียงเพลงของเราต้องไปทำให้ผู้คนได้ประโยชน์ฟังแล้วเพลิน ฟังแล้วมีความสุข ฟังแล้วสร้างแรงบันดาลใจ แล้วยิ่งถ้าคนได้ประโยชน์จากการฟังเพลงของคุณได้มาก ผ่านเทคโนโลยีที่คุณสามารถไปเรียนรู้จากมันได้ คุณก็จะสามารถสร้างโอกาสในการสร้างประโยชน์ให้ผู้คนได้ มันก็จะเป็นการให้แล้วคุณก็จะได้รับกลับมาเป็นแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะ ครูไม่อยากจะบอกว่าเทรนด์สำคัญในอนาคตคืออะไร หาตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด แล้วทำให้สิ่งที่เราเจอนั้นเป็นทักษะพิเศษของเราเพื่อไปช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้ ยิ่งคุณทำได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเจอตัวเองเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้มีความสุขกับอาชีพแห่งชีวิตของคุณก็จะปรากฏเร็วเท่านั้นค่ะ